ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้นะครับ ก็เป็นการซ้อมมือกันระหว่างนะครับอาจารย์สุมาเต็กโชนะครับนั่งสีขาวครับ อาจารย์แม็กพยุหะคีรีนะครับนครสวรรค์ของเรานะครับ นั่งเป็นสีดำนะครับ เอาละครับ อาจารย์สุมาเต็กโชนะครับ วันนี้นะครับเล่นเม็ดซ้ายนะครับเต็มตัวนะครับ เปิดให้เห็นเลยนะครับว่าเป็นเม็ดซ้ายนะครับ ส่วนอาจารย์แม็กนะครับ อาจารย์แม็กของเรานะครับ เปิดเป็นม้าเทียมนะครับ ขุนพลเดี่ยวครับนะครับ สู้กับม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ อาจารย์ใหญ่ปูเบี้ยนะครับ ปูเบี้ยด้านข้างนะครับก็เป็นในลักษณะนะครับของ อ่าแมงป่องนะครับนะครับ แมงป่องนะครับอาจารย์แม็กกินตัดครับ ต่อไปครับอาจารย์แม็กครับ อาจารย์แม็กพยุหะคีรีของเรานะครับ เอาขุนเอาขุนเข้าป้อมนะครับเอาขุนเข้าป้อมนะครับ เกมนี้เป็นเกมสิบห้านาทีนะครับ เป็นเกมสิบห้านาที อาจารย์ใหญ่โยนเบี้ยขึ้นไปนะครับเพื่อเข้ากินด้านในนะครับ เป็นการทำลายฮวงจุ้ยนะครับ เอาเบี้ยนอกนะครับไปแลกกับเบี้ยตัวในนะครับแล้วก็เป็นเบี้ยอยู่ที่หน้าขุนด้วยนะครับ อาจารย์แม็กไม่สนนะครับ อยากมาก็มาฉันเราจะเอาแท่นนะครับ กินตัดอีกครับ ตอนนี้นะครับหน้าบ้านของสีดำนะครับเริ่มโล่งนะครับ จังหวะนี้นะครับเป็นผมนะครับผมจะปักเบี้ยนะครับคอควายนะครับ คอควายขึ้นไปนะครับกันโคนนะครับของสีดำนะครับไม่ให้ใช้งานครับ อันนี้คือความคิดเห็นของไก่เก้าฟ้านะครับแต่อาจารย์ใหญ่ของเรานะครับ อาจารย์สุมาเต็กโชนะครับเลือกที่จะเอาม้าไปจับเม็ดก่อนครับ จับเม็ดนะครับ เอาจังหวะทีเดินนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ คือต้องการเดินม้าฟรีสองทีนะครับ ก็คือเม็ดหนีนะครับเม็ดหนีเสร็จแล้วก็เอาม้าครับไปตีรุกหนึ่งทีนะครับ นะครับ แล้วก็เปิดช่องนะครับให้ขุนของสีขาวนะครับได้ขึ้นนะครับตรงๆนะครับ นะครับ โอ้โหการโยนมงโยนม้าขึ้นมากินกันสนั่นหวั่นไหวนะครับ นะครับ โอ้โหนะครับ ไก่เก้าฟ้าดูไม่ทันนะครับจริงๆนะครับ จังหวะนี้โดนรุกหนึ่งทีนะครับไถคนมาปิดได้ครับ นะครับ ใครเสียอะไรกันไปมั่งแล้วครับตอนนี้ นะครับ อ่าโคนโคนของสีดำนะครับของสีขาวมีสองตัวนะครับโคนของสีดำหายไปหนึ่งตัวนะครับ <coughs> ม้าของสีดำก็หายไปหนึ่งตัวครับแต่สิ่งที่ได้มาคือเรือนะครับ เรือของสีดำมีสองลำนะครับ ตำแหน่งนี้ก็คือ โคนนะครับม้านะครับเม็ดนะครับ สู้กับเรือหนึ่งลำ อาจารย์ใหญ่ของเราครับเลือกที่จะเอาม้านะครับ เพราะว่าถ้าเอาโคนแล้ว เป็นยังไงผมไม่รู้นะครับ จังหวะนี้นะครับขึ้นขุนครับ ก็น่าจะเดินเรือนะครับ มาผูกกันไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับ จะได้เปิดม้าได้นะครับ เล่นเกมสิบห้านาทีนาทีนะครับเดินไวนะครับเหมือนกับเกมห้านาทีเลยนะครับ โอ้โห ไก่เก้าฟ้านะครับ ไม่ทันครับโอ้โหผู้ชมนะครับที่ห้องของเรานะครับ ห้องซ้อมพันสองนะครับนะครับพันสองบวกบวกนะครับแล้วแต่ว่าจังหวะห้องไหนว่างนะครับ ท่านสุมาติ๊กโชนะครับอาจารย์สุมากินตัดเบี้ยเข้าไปครับ ถ้าสีดำเอาเบี้ยกินก็จะเป็นแท่นนะครับให้เม็ดไปยืนได้อย่างสง่าผ่าเผยนะครับจังหวะนี้นะครับเอาเม็ดไปยืนครับนะครับ เม็ดไปยืนครับโอ้โหจังหวะนี้นะครับสีดำนะครับตามความคิดของผู้บรรยายนะเป็นรองทางนะครับเพราะว่าโคนนะครับตัวหนึ่งไม่สามารถขึ้นได้นะครับ นะครับ จังหวะต่อไปนะครับสีดำเดินจานแม็ก ตอนนี้ครับจานแม็กของเราครับโยกม้าขึ้นไปนะครับ ที่ตำแหน่งชอชิงนะครับชอชิงห้านะครับ จับม้าจับเม็ดนะครับจับเบี้ยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีตำแหน่งรุกนะครับแต่ว่าติดโคนอยู่นะครับ ผมตกใจครับ <laughs> พอดีเพื่อนมาแย่นะครับ มาเคาะรถนะครับ ผมเลยตกใจนะครับผมเลยกดแตรใส่ไปหนึ่งทีนะครับ เพื่อนก็เลยสะดุ้งนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูกันต่อก็อาจารย์สุมานะครับ เพื่อที่จะดันโคนนะครับขึ้นไปตรงๆนะครับยอมให้ม้ารุกหนึ่งทีนะครับ อาจารย์แม่ของเราดันเบี้ยครับ ดันเบี้ยขึ้นไปตำแหน่งนี้ก็เป็นแท่นนะครับตอนนี้ก็เป็นแท่นสองแท่นนะครับ ครับ โอ้โหใช้โคนนะครับหมุนโคนมาไล่เรือนะครับ ช่างร้ายกาจเหลือนะครับ ตำแหน่งนี้เอาไงต่อครับเนี่ยนะครับ โอ้โหปักโคนไปไล่เรือครับข้างกระดานนะครับ โอ้ไก่เก้าฟ้าก็คิดไม่ถึงนะครับ แต้มแบบนี้นะครับ แล้วก็ถอยม้ามาผูก ถอยม้ามาผูกแล้วเอาโคนขึ้นไปยืนแทน หรือเปล่าประมาณนี้หรือเปล่าครับนะครับ เสริมโคนขึ้นไปก่อนนะครับเสริมกำลังรบนะครับ ผมก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สุมาเต็กโชนะครับ ผมก็พยายามดูนะครับ การใช้ตำแหน่งตัวหมากนะครับ ที่สมบูรณ์นะครับ สมกับหน้าที่กับจังหวะนะครับ อาจารย์แม็กของเราก็ยังไม่ยอมนะครับ ฉันมีเรือสองลำนะครับต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ อาจารย์สุมาเราถอยมาไปผูกนะครับ อย่างที่ไก่เก้าฟ้าคิดไว้ครับแต่ว่าผิดจังหวะหนึ่งตาเดินนะครับ เอาครับ คืออาจารย์แกรอนะครับให้สีดำซ้อนเรือนะครับถึงจะเดินมาไปผูกโคนนะครับทำให้สีดำเสียตาเดินไปหนึ่งตานะครับเพราะใจจริง สีขาวก็ต้องการจะเอาม้าลงไปผูกเม็ดผูกโคนอยู่แล้วครับ จะได้ดันโคนขึ้นไปนะครับไล่ม้านะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ยังไล่ไม่ได้นะครับมีตำแหน่งม้ารุกหนึ่งทีนะครับ ก็มีเรือสองลำก็ต้องก่อกวนกันหน่อยนะครับ แต่ใจของผมนะผมอยากจะระเบิดนะครับ ระเบิดเบี้ยนะครับที่อยู่หน้าขุนครับตำแหน่ง ตำแหน่งจอจานนะครับจอจานสามไปจอจานสี่ระเบิดขึ้นไปเลยครับนะครับ แล้วม้าจะหลุดตำแหน่งนะครับเขาลุกก็ลุกได้หนึ่งทีนะครับ ขุนก็ขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปอ้อเราะอ้อชิงนะครับ เรามาดูนะครับว่าท่านอาจารย์ใหญ่ครับจะเดินตัวไหนนะครับ จะคิดเหมือนไก่เก้าฟ้าหรือเปล่าครับระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับ เพราะเบี้ยกับเม็ดก็เปรียบเสมือนเบี้ยเปรียบเสมือนเบี้ยเทียมนะครับ ยืนยืนจังก้านะครับ คุมพื้นที่กลางกระดานนะครับ จังหวะนี้นะครับเป็นทีเป็นทีตายนะครับ จังหวะสำคัญนะครับ อาจารย์สุมาเลยใช้เวลาคิดพอสมควรนะครับ อาจารย์แม็กซ์นะครับของเรานะครับจัดว่าเป็นนักหมากรุกฝีมือดีอีกท่านหนึ่งนะครับ ของนครสวรรค์นะครับ เมืองพยุหคีรีนะครับนะครับ อาจารย์ใหญ่ถอยขุนครับอืม เราก็ต้องมาดูกันครับว่าถอยขุนตานี้ มีความหมายอย่างไรนะครับ ระดับเซียนนะครับเดินกันนะครับบางทีเรานะครับ คิด ไม่ถึงแล้วก็คิดไม่ออกนะครับว่าทำไมนะครับ เขาถึงเดินตานี้นะครับนะครับ เป็นการดึงสโตรกแล้วครับดึงจังหวะหนึ่งที นะครับ แล้วก็เป็นการป้องกันตา ม้ารุก ครับถ้าม้ารุกจะทำให้เสียจังหวะนะครับก็เลย เลือกที่จะเดินขุนครับลงไปเฉยๆนะครับ อันนี้ครับก็เป็นทีของอาจารย์แม็กได้คิดบ้างนะครับ นะครับ อาจารย์แม็กก็ตั้งใจจะเดินม้ามารุกอยู่แล้วนะครับ โอ้รถคันนี้นะครับ ขับผ่านรถของผมนะครับ ผมถ้าผมไม่เห็นนะครับผมคิดว่าเป็นเรือนะครับครับ เสียงอย่างกับเรือนะครับเรือหางยาวนะครับ เป็นรถตู้นะครับรถตู้สีขาวนะครับขึ้นตึกของผมนะครับตึกอ่าแอมเพิลนะครับทาวเวอร์นะครับ อยู่ตรงบางนากมสี่นะครับ ข้างวัดศรีเอี่ยมนะครับ แยก ศรีเอี่ยมนะครับ ก็อยู่ข้างโรงเรียนครับบางทีก็จะมีเสียงเด็กนักเรียนนะครับเล่นกันนะครับ มีเสียงไมค์ของโรงเรียนบ้างนะครับก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้นะครับ โปรดรับชมนะครับรับฟังด้วยความบันเทิงนะครับก็จะอาจจะมีนะครับบางจังหวะอาจจะมีสอดแทรกนะครับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับเทคนิคอ่าเท่าที่ไก่ก้าวฟ้านะครับแล้วก็สมาชิกของกลุ่มแปดเทพของเรานะครับ ได้ให้ไว้นะครับ แนะนำไปก็จะเอามานะครับ แนะนำต่อนะครับ ให้ทุกๆท่านนะครับได้ รับชมนะครับรับฟังกันนะครับ อาจารย์ใหญ่นะครับ โยนมาขึ้นไปที่ตำแหน่งนะครับชอชิงสาม จับเบี้ยหงายกินเล่นๆนะครับ ระบบป้องกันตัวนะครับอ่าไม่จำเป็นต้องเอาคนขึ้นไปนะครับไปยืนแบบแต่ระบบป้องกันตัวข้างล่างจะไม่ดีนะครับเพราะเรือของสีขาวยังไม่ได้ออกมานะครับอ่าไก่กาฟ้าก็เริ่มเข้าใจนะครับว่าทำไมอาจารย์สุมาเต็กโชนะครับ อาจารย์ใหญ่ของผมนะครับ ถึงเดินแบบนี้นะครับ พอเดินม้ามาในตำแหน่งนี้ก็เริ่มรู้นะครับ ส่วนอาจารย์แม็กนะครับเดินเรือมานะครับอยู่ใต้เบี้ยนะครับที่ตำแหน่งชอช้างนะครับ เพื่อจะดันเบี้ยนะครับ แต่อาจารย์สุมารู้ทันนะครับ เมื่อระบบป้องกันตัวนะครับที่อยู่ด้านข้างขวามือนะครับของสีขาวนะครับ ได้ถูกคุมพื้นที่ไว้หมดแล้วนะครับ จึงโยนม้าขึ้นไปเล่นนะครับ โอ้เป็นการเป็นการวางแผนที่ดีมากนะครับ ไก่ก้าวฟ้าเองก็ยังคิดไม่ถึงนะครับ ก็มีเสียงลายมาดังบ้างๆนะครับ อาจจะเป็นรายงานนะครับลายของงานนะครับในกลุ่มงานนะครับ แล้วก็มีกลุ่มหมากรุกโคราชนะครับอ่า เป็นสมาชิกชมรมนะครับของที่โคราชนะครับ สโมสรหมากรุกนะครับ ต่อไปนะครับ สีดำเดิน อาจารย์แม็ก เวลาเหลือพอๆกันนะครับตอนนี้เหลือกันประมาณแปดนาทีนะครับ แปดนาทีหน่อยๆนะครับ ก็เป็นการชิงไหวชิงพริบนะครับทางรูปเกมนะครับ อาจารย์แม็กของเรานะครับเป็นเป็นนักหมากรุกที่เดินไวนะครับเดินไวมากนะครับ ส่วนอาจารย์สุมานะครับของเราก็ไม่ธรรมดานะครับ ความไวเป็นต่อนะครับ รูปหล่อก็ไม่เป็นรองนะครับอ่าท่านอาจารย์ไม่ได้กล่าวไว้นะครับ ไก่ก้าวฟ้า มโนเองนะครับ ก็อย่าถือโทษโกรธกันนะครับ คิดถือว่าเป็นการสนุกสนานนะครับ ชมด้วยความบันเทิงนะครับอาจารย์สุมานะครับเดินขุนขึ้นมานะครับผูกม้าผูกโคนไว้นะครับ อยากจะกินม้าใช่ไหมกินเลยนะครับอาจารย์ไม่ได้กล่าวไว้นะครับ เพราะว่า ม้าสีดำนะครับมีตัวเดียวนะครับ มีเรือสองลำก็จริงนะครับแต่ถ้าไม่มีม้านะครับ มันเหมือนกองกำลังที่ขาดอะไรไปอย่างครับนะครับ เหมือนการสงครามนะครับเราก็ต้องมีหน่วยเคลื่อนที่ไวใช่ไหม อ่า หน่วยทะลวงฟันนะครับ ก็จะมีทหารราบหัวหมู่ทะลวงฟันนะครับ ดาบสองมือนะครับ และกองทัพม้านะครับที่จะไปพร้อมๆกันนะครับ ดังนั้นกองทัพก็ต้องมีกองทัพม้านะครับเป็นตัวสำคัญนะครับ จังหวะนี้นะครับอาจารย์แม็กนะครับใช้เวลาคิดไปเกือบสองนาทีนะครับ ใช้เวลาที่นานนะนานมากพอสมควรนะครับ แต้มบางแต้มจังหวะบางจังหวะนะครับมันก็เป็นทีเป็นทีตายนะครับ ถ้าเราผิดพลาดในจังหวะบางจังหวะ สามารถทำให้เราแพ้ในเกมนั้นได้เลย ต่อไปสีดำเดิน ไม่เป็นไรครับ ต่อไปเป็นอาจารย์แม็กนะครับเดิน มารออาจารย์แม็กกันนะครับ หรือว่าอินเทอร์เน็ตหลุดไม่หลุดนะครับเอาโอเคครับ เมื่อคนไม่ได้ใช้งานนะครับจำเป็นต้องหมุนโคนเข้ามานะครับมาใช้งานมาช่วยนะครับ นะครับในการลบนะครับ ต่อไปสีขาวเดิน ท่านอาจารย์สุมาเต็กโช เบี้ยตัวนี้ครับที่เราจะไก่กาฟ้าคิดไว้นะครับ ยังไงก็ต้องระเบิดนะครับ เบี้ยคู่นะครับมีความสวยงามก็จริงนะครับ แต่ถ้าเราไม่ระเบิดไปใช้งาน บางครั้งอาจจะตายเพราะความสวยครับนะ เป็นคำกล่าวของ อาจารย์สุพจน์นะครับสุพจน์เล็กแจ่มนะครับ ที่ผมดูไลฟ์สดของท่านนะครับ ท่านบอกว่า อ่ะเบี้ยสวยใช่ไหมกอดคู่กันไว้สวยก็ปล่อยให้สวยตรงนั้นแหละนะครับอาจารย์แกก็อ้อมไปครับด้านข้างสองข้างนะครับ เข้าไปตีด้านข้างนะครับโดยไม่ผ่านหน้าเบี้ยนะครับ สุดท้ายนะครับคู่ต่อสู้ของอาจารย์ก็เรียบร้อยนะครับ ตายเพราะความสวยนะครับเบี้ยไม่ใช้งานนะครับ ตั้งเบี้ยคู่ไว้เฉยๆนะครับ ขุนสีขาวนะครับมุดขึ้นไปนะครับ หนุมานมุดถ้ำนะครับจังหวะนี้นะครับ โอ้โหนะครับอาจารย์แม็กครับ เอาม้าสับโคนไปเลยนะครับ แล้วเอาเรือมาจับม้าก็จับ เบี้ย อืม ก็ขอกินเบี้ยตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มีจังหวะนะครับ ต้องยอมเสียเบี้ยนะครับ ถอนม้าไม่ได้นะครับม้าที่อยู่ตำแหน่งชอช้างครับถอนม้านะครับ โดนทิ่มเบี้ยเขาใส่ไหมครับโอ้โห โดนหงายไหมครับ หงายเข้าม้านะครับ สองตัวนะครับ อืมอืม อาจารย์แกถ้าหงายเข้าม้านะครับอาจารย์แกจะยกม้านะครับไปที่ตำแหน่งชอชิงห้านะครับอ่าชอชิงห้าไล่เรือครับ นะครับ จังหวะนี้อาจารย์ไม่ดีนะครับเพราะม้าเพราะเรือนะครับที่อยู่ตำแหน่งชอชิงนะครับชอชิงสี่สามารถกินม้ารุกได้นะครับ ไม่ดีแล้วครับ แต่ถ้าเป็นจังหวะที่จังหวะเมื่อกี้นะครับไก่เก้าฟ้านะครับ เลือกที่จะยอมเสียเบี้ยหนึ่งตัวนะครับ แต่นี่ครับ โหเห็นไหมครับ จังหวะนี้ก็มียังมีช็อตที่สองช็อตที่สามกันอยู่นะครับ ม้าสามารถกินได้นะครับกินเบี้ยหงายนะครับ โอ้เท่ากับเสียม้าสองตัวนะครับแต่สรุปหมากแล้วก็เหลือเรือคนละลำนะครับ สีขาวก็ยังมีเป็นต่อนะครับ เบี้ยเม็ดนะครับ จังหวะนี้ก็จำเป็นต้องสรุปหมากนะครับ เป็นไก่ไก่ฟ้าไก่ไก่เก้าฟ้าก็กินนะครับ ถ้ากิน ดำไม่เอาเรือกินม้าล่ะ ดำถอยนะถอยเรือไปหนึ่งตานะครับ จับเม็ดจับม้าไม่ดีนะครับกินไม่ได้นะครับอ่า เห็นไหมครับ ที่คิดไปทีแรกไม่ละเอียดพอนะครับ ตำแหน่งนี้ครับเป็นเรือของเจ็ดนะครับจังหวะนี้ครับจารย์แม็กจับโคนครับโดนลูกคาดไปแล้วหนึ่งทีนะครับโอ้โหแม่เจ้ากล้วยทอดนะครับจังหวะนี้นะครับ เป็นจังหวะที่สุดยอดมากนะครับ ต่างคนต่างพลาดกันคนละทีนะครับ เกมนี้ก็เป็นการชิงไหวชิงพริบกันนะครับ โอ้นานๆทีนะครับ แต่เห็นอาจารย์แม็กนะครับโดนลูกคาดนะครับ โอ้ซึ่งไม่ค่อยมีนะครับ น้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่นะครับแกจะทำคนอื่นเขานะครับเป็นลูกคาดกินนะครับโดยเฉพาะผมนะครับโดนประจำนะครับ จังหวะนี้ครับอาจารย์แม็กจับกินเบี้ยนะครับ อาจารย์สุมาก็จับกินเบี้ยหงายเหมือนกันครับ อ่าเมื่อไม่ให้กินนะครับต่างคนก็ต่างไม่ให้กินนะครับ เดินขุนขึ้นไปนะครับ ผูกเบี้ยจุดอ่อนไว้ จังหวะต่อไปก็เอาเม็ดไปไล่เรือนะครับ ไล่เรือเล่นๆหนึ่งทีนะครับ จังหวะนี้นะครับต้องเอาเรือไปกดเบี้ยหงายนะครับ ผมว่าดีมากครับอ่ากดเบี้ยหงายนะครับก็เดินขุนก็ไปบีบกินฟรีนะครับ จังหวะนี้นะครับดำมีวิธีเดียวนะครับต้องยืดเรือนะครับ ถ้าเดินขุนไปบีบก็จะเอาเรือนะครับลุกนะครับอ่า ถ้าขุนกินเบี้ยหงายนะครับเรือดำก็จะมาลุกกินเรือฟรีนะครับ ก็เป็นแต้มที่อ่านไว้ล่วงหน้านะครับ จานแม็กนะครับหลุดออกไปจากวงโคจรนะครับ จานแม็กยอมแพ้นะครับ นะครับ จานแม็กยอมแพ้ไปเรียบร้อยนะครับก็สรุปครับสีขาวเป็นฝ่ายชนะนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ